สวัสดีค่ะช่อง camier ครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวอัปเดตชีวิตน้องหมา เอ่อ อี พี สองหรือสามไม่แน่ใจน่าจะเป็น อี พี สามนะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับน้องแฮมเขากำลังเอ่อทำการบ้านคณิตศาสตร์อยู่นะครับก็เลยไม่ได้มาปิดคลิปเอ้ยไม่ได้มาเปิดคลิปเนาะก็ทีนี้ไม่ตัดต่อทั้งสิ้นนะครับ สบายๆเนาะ อันนี้คือการอัปเดตกรงน้องหมา กรงน้องหมาของเรานะครับซึ่งตอนนี้ เราได้ปล่อยคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวแสงไม่ดี เราได้ปล่อยคลิปเออน้องแฮมกำลังทะเลาะทะเลาะกับป้าอยู่นะครับก็คือเราได้ปล่อยคลิปเออ ที่เราลอง อี พี สองมานะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่ให้รอนานเนาะเพราะว่าแบบ มันใช้เวลาค่อนข้างนานในการตัดต่อแล้วก็ผมก็ขี้เกียจนิดหน่อยนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าแบบทำไมผมกลับมาแล้วใช่ครับผมกลับมาแล้วกลับมาต้องที่เราต้องสองสามอาทิตย์แล้วแหละเออไม่ถึงแค่แบบสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ กลับมาแล้วใช่ไหมครับผมก็จะลงคลิปนี้ก่อนใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บ อี พี สามต่อนะครับ เราอย่าร้องนะ อี พี สามไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่าก็จะตัดต่อครับผมแล้วก็สวนผึ้ง <laughs> มีสอง อี พี นะครับสำหรับสวนผึ้งมาแจ้งข่าวไว้ให้ก่อนเลยนะว่ามีแน่นอนครับแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับผมผมไม่ได้เลิกทำ YouTube ไม่ต้องกลัวครับผม พูดตรงนี้เลยผมไม่ได้เลิกทำ YouTube โอเคไหมฮะ โอเค ก็จะมีสวนผึ้งไปครั้งที่หนึ่งคืนแล้วก็ถ่ายวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนาะแล้วก็จะมีไปเช้าเที่ยงไปโรงแรมอีกอันหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็น หนึ่งสองใช่ไหม ก็อาจจะหนึ่งสองเหมือนกันนะครับผมโอเคไปพูดพร่ำทำเพลงมากไปแล้วไปครับไปดูกันนะครับ กรงของเราเปลี่ยนไปไหม ไปดูกัน ว้าว เนี่ยครับกรงของเรานะครับเปลี่ยนไปแล้วครับ วู้ฮู้เห็นไหมครับป๊าป๊าได้เอายางใหม่มาวางไว้ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเห็นไหม คือโกโก้นักปีนเขาในคลิปตะลุยหลังบ้านนะฮะเขาปีนเขามาสักร้อยรอบแล้วนะฮะสำหรับเขาเอเวอเรสต์ตรงนู้นนะฮะ ใช่ครับแล้วคือป้าก็ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีใหม่ในการที่ทำกรงแบบนี้ ผมได้ถ่ายให้ดูครับ ทำกรงแบบนี้นะครับ มันก็จะดีขึ้น
แต่ว่าโกโก้นักปีนเขาของเราอ่ะ เรามาปิดยังปีนได้ครับ
ใช่ มันปีนได้ครับแล้วมันไม่ได้แค่ปีนนะครับมันก็จะลอดลงรูอ่ะเออเนี่ยบอกเลย ก็จะลอดลงรูตรงนี้ซึ่งมันเคยขาติดมาแล้วครับ ก็มาให้เห็นเจ้าภาพกันหน่อยนะฮะสำหรับโกโก้นะครับเฉาก๊วยลูกเฉาก๊วยมานี่หน่อยลูกเร็ว นี่ครับเฉาก๊วยกับโกโก้นะครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวดูโกโก้ด้วยครับ
ก็ประมาณนี้นะครับโอ้ว้าว ภาพสวยจริงๆ จะปีใหม่แล้วนะคะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผม
จะปีใหม่แล้วนะ ถ้าปีใหม่อ่ะผมรู้ว่าผมจะซื้ออะไรให้โกโก้กับเฉาก๊วย
ครับผมก็ งั้นผมขอฝากคำลงท้ายสำหรับปีใหม่ไว้ก่อนนะครับ
ครับถ้าปีใหม่อ่ะ
ก็ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ
ครับ
เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ
ครับและผมก็จะซื้อของขวัญให้โกโก้เฉาก๊วยของขวัญปีใหม่ด้วยครับรู้ไหมครับคืออะไร
อืม ไม่ต้องบอกครับเราต้องเป็น secret ความลับนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขมากๆอ่ะเออเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาขัดจังหวะสิครับ
คือมันคือ
<laughs> ขอให้เพื่อนนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะฮะมีความสุขจริง ๆนะครับผมแล้วก็ เออรักกันมากๆนะครับผมมี Christmas Eve ด้วยนะครับผมมีแบบกล่องของขวัญมาจับฉลากกันอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวครับว่าผมจะหายไปไหนนะฮะมาตัดต่อนานนิดหน่อยนะเออต้องเข้าใจนะฮะ
ครับ ครับ
โอเคฮะผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า
ก็ประมาณนี้ครับ ครับผม คลิปนี้มันจะยาวไหมเนี่ย
เออว่าอะไรนะ ว่าอะไรอะจำไม่ได้อะอ๋อใช่คือเออของขวัญของเฉาก๊วยเฉาก๊วยกับโกโก้มันอยู่ใน brain ของผมแล้วครับแล้วของขวัญเฉาก๊วยของโกโก้อะผมจะไม่บอกพี่ครับด้วยครับเพราะมันอยู่เป็น opinion ของผมครับ
อ๋อโอเคครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีขอบคุณมากเลยครับจันนี่ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย